หน้า 68 บทที่ 18 ธนาคาร บทสนทนา คุณฝากเงินที่ไหนครับ ดิฉันฝากเงินที่ธนาคารกรุงเทพค่ะ คนต่างชาติฝากเงินได้ไหมครับ ได้ค่ะ แต่ต้องใช้พาสปอร์ตค่ะ เปิดบัญชีต้องฝากเงินเท่าไหร่ครับ คุณจะฝากประเภทไหนคะ ผมต้องการฝากแบบออมทรัพย์ครับ ผมต้องการฝากแบบประจำครับ ต้องฝากขั้นต่ำ500 บาทค่ะ ค่าทำบัตร ATM เท่าไหร่ครับ 300 บาทค่ะ ธนาคารเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ เปิดตั้งแต่ 8:30 ถึงบ่าย 3:30 ค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ธนาคารเปิดไหมครับ ไม่เปิดค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดค่ะ
明日へ伸ばせ、掴め、未来は君の手の中にある。